สวัสดีครับมาอัปเดตรถที่ร้านให้อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้รถสวยนะแล้วก็ ออปชันเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะครับเป็นรุ่นที่คนถามหากันเยอะมากๆนะแล้วก็ตอนออกป้ายแดงเนี่ยคันนี้ออกอยู่ประมาณล้านกลางๆได้เลยนะครับมาตอนนี้นะราคาประหยัดจากป้ายแดงไปเป็นล้านเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็มาพร้อมกับออปชันที่จัดเต็มมากๆนะครับคันนี้ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับเดี๋ยวไปดูรีวิวตัวรถรอบๆคันกันนะครับแล้วก็ออปชันของตัวรถกันนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับด้านหน้าตัวโคมไฟเนี่ยจะเป็นแบบรมดำนะครับแล้วก็ตัวหลอดไฟด้านในจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วมาให้นะครับเปิดปิดออโต้อัตโนมัติด้วยนะแล้วก็มีไฟ daylight นะครับตอนกลางวันมาให้แบบนี้เลยนะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ โคมไฟเนี่ยสวยๆเลยนะครับไม่เหลืองนะครับไม่แตกลายงานนะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับกันชนหน้าเนี่ยจะตัดโครเมียมนะครับมาให้ด้านล่างนะครับแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีดำพร้อมโลโก้ Honda เป็นแบบโครเมียมตัดโครเมียมของมาให้ของตัวรถนะ โคมไฟหน้าครับซ้ายและขวาสวยนะครับไม่เหลืองไม่แตกลายงาเลยนะครับ โคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถโครงสร้างนะครับรับประกันนะครับทางร้านรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรถทุกคันเราคัดสภาพแล้วก่อนซื้อเข้ามาขายนะครับผม ลูกค้าซื้อไปใช้รับประกันได้เลยนะครับได้รถสวยแน่นอน ในส่วนของด้านข้างนะครับล้อแม็กจะเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นล้อแม็กของเดิมติดรถมานะครับจากโรงงานเป็นล้อแม็กสีเงินนะครับตัดด้วย สีเทาโครเมียมนะครับ แล้วก็คันนี้จะมียางมาให้ขอบสิบเจ็ดนะยางใหม่ๆนะบอกเต็มๆใช้งานยาวๆเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับปรับและพับไฟฟ้านะครับมีมาให้นะครับแล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเป็นแบบ แอล อี ดี นะ คันนี้ก็จะมีสเกิร์ตข้างมาให้ด้วยนะครับสเกิร์ตข้างสวยๆนะไม่มีริ้วรอยเลยแล้วก็คันนี้ฟิล์มนะครับติดตั้งมาให้ใหม่แล้วนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะ ฟิล์มเพิ่งติดตั้งมาเลยนะครับใช้งานยาวๆแล้วก็ฟิล์มอันนี้บอกเลยว่าแพงมากๆด้วยนะครับฟิล์มเซรามิกรอบคัน ส่วนของด้านท้ายนะครับไฟท้ายคันนี้จะได้เป็นไฟท้ายแบบสีขาวแดงนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวหลอดไฟเลี้ยวและไฟถอยเนี่ยจะเป็นแบบหลอดไส้นะไฮโดรเจนธรรมดานะครับ ด้านหลังนะครับตัวฝากระโปรงหลังจะมีคิ้วโครเมียมด้านหลังคาดตรงกลางให้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังมาให้เล็กๆแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์โลโก้ Accord นะครับ ไอ วี Tech ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับมีมาให้ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะครับ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยจะมีตัวไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ด้วยนะครับแล้วก็โครเมียมแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้รถสวยมากๆนะครับได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ เมื่อเปิดประตูนะครับคันนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็จะเป็นระบบแบบ keyless แล้วนะครับสามารถปลดล็อกด้วยนิ้วสัมผัสได้เลยนะครับ แผงประตูนะครับอันนี้แผงประตูภายในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยหนังดำนะครับแล้วก็เดินด้วยด้ายสีขาวตัดนะครับ ผ้าหนังสวยๆนะครับที่เท้าแขนก็สวยนะไม่มีริ้วรอยไม่ขาดเลยนะครับ ตัดด้วยลายไม้นะครับเพิ่มความหรูนะครับของตัวรถนะแล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ต่างๆนะครับยังอยู่ชัดเจนนะครับไม่ลอกนะครับ แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกับ Memory Seat นะครับตัวจดจำสองตำแหน่งนะครับของฝั่งคนขับนะมามีมาให้นะครับสองตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับเมื่อเปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ในส่วนของภายในตัวคอนโซลนะครับจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะครับเพิ่มความหรูนะครับของตัวรถนะให้ดูหรูขึ้นนะครับ แล้วก็คันนี้จะมีแอร์แบ็กมาให้นะครับห้าจุดนะครับรอบคันเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะครับแล้วก็สั่งการต่างๆจากพวงมาลัยได้เลยแล้วก็จะมี cruise control มาให้นะครับกรณีขับทางไกลนะอันนี้เป็นตัวช่วยในการขับทางไกลได้ดีมากๆนะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบหนังนะครับสีดำนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นแบบลายไม้นะครับสีน้ำตาลนะครับ มาดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับเลขไมล์คันนี้แค่หนึ่งแสนสามหมื่นโลนะเลขไมล์เดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะครับเลขไมล์น้อยมากๆนะครับคันนี้รถสิบปีนะ คันนี้ไมล์แค่แสนสามเองนะครับวิ่งไปปีละหมื่นโลหมื่นนิดๆเองนะครับใช้งานน้อยจริงๆนะครับส่วนเข็มไมล์นะครับทั้งซ้ายและขวาเนี่ยจะเป็นแบบเข็มเรืองแสงนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็น ดิจิตอลนะครับสามารถดู trip A trip B ได้นะครับวัดอุณหภูมิจากภายนอกได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันต่างๆได้เหมือนกันนะครับจากจอตรงกลางนะ คอนโซลกลางนะครับตรงกลางเนี่ยจะมีหน้าจอ display ให้อีกสอง สองตำแหน่งนะครับข้างบนเนี่ยสามารถดูอัตราการสิ้นเปลืองนะครับต่างๆระยะเวลาการขับขี่ต่างๆจากรถ ได้เลยนะครับสั่งการได้เลยดูได้เลยนะครับแล้วก็ปรับดูเครื่องเสียงต่างๆก็ดูได้จากข้างหน้าได้เหมือนกันนะครับ สั่งการได้เหมือนกันเลยนะครับ เครื่องเสียงนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องเสียงเดิมติดโรงงานมาให้นะครับเครื่องเสียงจะเป็นแบบปุ่มกดแล้วก็หน้าจอสัมผัสได้เหมือนกันนะครับฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับบลูทูธใช้งานได้หมดเลยนะแล้วก็คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะ กล้องถอยหลังนะครับก็จะมีเส้นกะระยะ สีเหลืองมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็พร้อมตัวเซ็นเซอร์นะครับ หมุนตามพวงมาลัยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับคันนี้จะได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับแล้วก็มีแอร์ออโต้มาให้นะครับจอเรือนไมล์ตรงกลางเป็นแบบดิจิตอลนะครับสีขาวแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้นะครับทั้งซ้ายและขวานะอิสระนะครับแยกกันได้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ Smart Entry มาให้หมดแล้วนะครับ กุญแจเป็นแบบ keyless นะแล้วก็ตัว คอนโซลตรงกลางนะครับจะเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะครับแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูนะครับของตัวรถนะครับให้ดูหรูหรามากขึ้นนะครับตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของนะครับตรงกลางแล้วก็อันนี้จะมีที่จุดบุหรี่นะครับที่เขี่ยบุหรี่มาให้ ในส่วนของฐานเกียร์ก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ หัวเกียร์เป็นหนังสีดำนะครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นโครเมียมนะครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็จะมีมาให้แล้วเหมือนกันนะ เบาะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังเดิมแท้โรงงานนะ ผ้าสวยๆนะครับ หนังดำนะครับ เราก็ต้องการเป็นผ้ารูนะครับ ระบายความร้อนนะ เบาะหนังสวยๆนะครับ ฝั่งคนนั่งข้างและคนขับนะครับ จะได้เป็นปรับและเอนไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แปดทิศทางนะ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ จะมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะครับ ทั้งคู่หน้าเลยนะครับ แอร์แบ็กมาให้นะครับ แล้วก็เบาะหนังสวยๆนะครับ ผ้าสวยๆนะ ผ้าหนังสวยๆเลยนะครับ ไม่ขาดปีกไม่ล้มนะครับ ไม่มีเก็บงานเลยนะ ฝั่งคนขับเนี่ยจะได้เป็นแบบเบาะไฟฟ้าแบบปรับแปดทิศทางนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็จะมีแอร์นะครับตอนหลังมาให้นะครับ แยกกันได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็เป็นตัดด้วยลายไม้นะครับ เพิ่มความหรูนะครับเหมือนตัวรถ แล้วก็มีพรมกระดุมเข้ารูปมาให้นะครับทั้งคัน ผ้าหลังคานะครับ สีเทาแบบนี้นะครับสวยๆนะ ไม่ย่นไม่ขาดนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนนะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังของประตูนะครับ ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยจะมีม่านบังแดดมาให้นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ อันนี้จะเป็นแบบดึงมือนะครับ จะไม่ใช่แบบไฟฟ้านะ ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำเดิมแท้โรงงานนะ เบาะหนังสวยๆนะครับ เบาะหนังเนี่ยไม่ขาดนะครับ ไม่มีรอย แล้วก็ไม่มีการเก็บงานเลยนะครับ เป็นเบาะหนังดำนะครับ ตรงกลางเป็นผ้ารูนะครับ ระบายความร้อนเหมือนกันนะครับ มีคาร์ซีทที่ใส่คาร์ซีทมาให้นะครับสองจุดครบเลยนะครับ เบาะหนังเนี่ยสวยมากๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยหรือว่าการเก็บงานเลยนะ แล้วก็คันนี้นะครับจะมีม่านหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ ขึ้นลงอัตโนมัตินะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจ Honda Accord คันนี้นะครับ เปิดราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ รายได้สองเท่าของค่างวดนะครับ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะครับ แล้วก็คันนี้ค่างวดเบาๆนะครับ ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาท เก้าพัน บาทเองนะครับ สนใจนะครับ แอด ไอ ดี ผมด้านล่างที่หน้าจอนะครับ หรือโทรหาผมเบอร์ด้านล่างที่หน้าจอได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับ ติดปัญหาตรงไหนทักมาสอบถามมาคุยกันก่อนได้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทุกพื้นที่นะครับ เรื่องผ่านเราส่งรถให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับผมอยากดูรีวิวเพิ่มเติมรุ่นอื่นๆอีกนะครับ สามารถคลิกรูปโปรไฟล์ผมที่หน้าจอด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะมีรีวิวรุ่นต่างๆเพิ่มเติมให้อยู่นะครับ เลือกดูได้เลยนะครับ สนใจคันไหนแอดนะครับผมได้เลยหรือโทรหาผมเบอร์ด่วนด้านล่างได้เหมือนกันนะครับ ยังไงก่อนจบคลิปนี้นะครับแค่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมมากครับ